นะคะมาดูกิจกรรมดีๆกันก่อนนะคะสำหรับในบ้านเราค่ะนอกจากจะเป็นผู้นำธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมและอุตสาหกรรมอาหารแล้วนะคะบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือว่า ซี พี เอฟ ค่ะก็ยังได้ให้ความสำคัญในการที่จะไปช่วยพัฒนาเกษตรกรนะคะให้มีอาชีพที่มั่นคงนะคะและที่สำคัญที่สุดก็คือมีที่ดินทำกินเป็นของตัวเองด้วยที่โครงการหมู่บ้านเกษตรกรรมกำแพงเพชรตำบลเทพนครอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรค่ะที่เกษตรกรนั้นสามารถที่จะยืนหยัดพึ่งพาตัวเองได้แล้วก็มีรายได้ที่มั่นคงด้วยค่ะ
นำคณะสื่อมวลชนเยี่ยมชมโครงการหมู่บ้านเกษตรกรรมกำแพงเพชร ซึ่งเป็นอีกหนึ่งในโครงการที่ ซี พี เอฟ ร่วมกับเครือเจริญโภคภัณฑ์ จัดพื้นที่ทำกินและส่งเสริมอาชีพให้กับเกษตรกร โดยใช้นวัตกรรมเกษตรแบบผสมผสาน ด้วยการเลี้ยงสัตว์ควบคู่ไปกับการเพาะปลูก ผ่านการถ่ายทอดจากผู้เชี่ยวชาญของบริษัทให้กับเกษตรกรได้เรียนรู้ เพื่อนำไปพัฒนาให้เกิดรายได้อย่างยั่งยืน ลดการเป็นหนี้ และสามารถพึ่งตนเองได้ นายสมพรเจิมพงศ์รองกรรมการผู้จัดการอาวุโสสายธุรกิจสุกร ซี พี เอฟ ในฐานะผู้จัดทำและบริหารโครงการหมู่บ้านเกษตรกรรมกำแพงเพชรเปิดเผยว่าหมู่บ้านเกษตรกรรมกำแพงเพชรภายใต้การดูแลของ ซี พี เอฟ ยังได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานราชการ สถาบันการเงินและเกษตรกร โดย ซี พี เอฟ ให้ความช่วยเหลือในการจัดหาแม่สุกรพันธุ์ดี อาหารสัตว์ ปัจจัยการผลิต และเทคโนโลยีวิชาการให้แก่เกษตรกรจำนวน หกสิบสี่ ครอบครัวที่เลี้ยงสุกรในรูปแบบเกื้อหนุนและเชื่อมโยงกัน แบ่งออกเป็นหมู่บ้านเลี้ยงสุกร หนึ่งพันสี่สิบ ครอบครัว ทำหน้าที่ผลิตและดูแลลูกสุกร ก่อนส่งต่อไปยังหมู่บ้านสุกรขุน ซึ่งมีเกษตรกร ยี่สิบสี่ ครอบครัว ทำหน้าที่เลี้ยงดูสุกรให้แข็งแรงและปลอดจากโรค ซึ่ง ซี พี เอฟ เป็นผู้รับผิดชอบต้นทุนการผลิต ความเสียหายระหว่างการเลี้ยง รวมถึงความผันผวนด้านราคาของผลผลิตและตลาด ทำให้เกษตรกรมีรายได้ที่แน่นอน ลดความเสี่ยงต่อความผันผวนของตลาด
บอกถึงว่าที่นี่เนี่ยผมมองว่าเขาพร้อมที่จะขยายเป็นตัวอย่างให้ชุมชนต่างๆเนี่ยเข้ามาศึกษา ตอนนี้หลายที่นะครับ ก็เริ่มเข้ามาศึกษาทั้งผู้ว่าก็เริ่มให้ความสำคัญนะครับ หน่วยราชการที่เป็นหัวหน้าท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาดูงานที่นี่นะครับ เพื่อจะเป็นตัวอย่างนะครับให้กับชุมชนอื่น เอาไปต่อยอดเพื่อพัฒนาธุรกิจนะครับ
โครงการหมู่บ้านเกษตรกรรมกำแพงเพชรถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่ ซี พี เอฟ ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอกย้ำการดำเนินธุรกิจด้วยความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม
ค่ะก็เป็นการที่ไปช่วยพัฒนาเกษตรกรให้มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ